ครับผม ไม่น่าเชื่อว่าอยู่กลางภูเขาเนาะ
กลางเขา สิมีนาพี่น้อง
วังน้ำเขียวนะครับ พี่น้อง เพิ่งจะเห็นนาเนาะ3 ไร่เนาะพี่น้อง3 ไร่นะ
สามไร่สามงาน
บ้านเฮาสามงานเนาะเอิ้นสามงานบ่
สามงานว่าเป็นสามไร่
เอ้ยไอ้เจดีย์ที่เขาเห็นมันคืออย่างนั้นน่ะ
มันมีทางลงไปนั้นน่ะ
ใช่ไหม
เขาเป็นที่ปฏิบัติธรรมอะไรไม่รู้
อ๋อให้เราไปไม่ถึงนะ ไม่เป็นไรเราไม่รู้
เราไม่รู้ไปยังไง
ว่าจะไปยังไงเนาะนั่นน่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามีนาอยู่สามงานเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อมีป่ากล้วยนำ
มีน้ำอยู่บ่ละน้ำอ๋อเจ้าสูบน้ำมาแล้วเด็ก นะ
มีปลูกกล้วยแกมนำเนาะ
เออน่าจะเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะ
เออ เบิร์กเลยนะเนี่ย
ที่นี่วังน้ำเขียวนะครับ
พี่น้องชมบรรยากาศ
พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นของวัดหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่นี่ไงเขาให้เข้าไปชม
ดอ
ผักและผลไม้ปลอดสารพิษนี่ไงบริการตัวเอง
ตรงไหนนะเข้าไปข้างในเลยเหรอ
บริการตัวเอง
ไม่แต่มันมีแต่กล้วยนะ
ก็มีแต่พริกขายแล้วก็กล้วยขายน่ะ
เออ นั่นน่ะซื้อแล้วก็หยอดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะเอาเป็นของวัดนะครับ
ของวัด เออ
อันนี้เราขับพาชมแบบบรรยากาศนะครับเนี่ย
กินบรรยากาศ
อืมไม่มีอะไรครับ
กินลมบรรยากาศ
คือพาชมบรรยากาศ
สวยนะ
ข้างทางเนาะป่ากล้วยสวนกล้วยนะครับ ภูเขา เนาะ มีคนตัดหญ้าอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
นี่เราจะเสียเนาะ
ไป เดินทางต่อเฮามัน
เป็นครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกเฮานี่แหละที่ได้มา
ที่ได้มาวังน้ำเขียว
นี่เนาะปิดกระจก
แต่บรรยากาศดีมากอันนี้เป็นสวนทุเรียน สวนทุเรียนก็มีอีกไม่กี่ปีจะมีทุเรียนวังน้ำเขียวแล้วครับ
อื
เนี่ย
ม
ต่อไปจะมีทุเรียนวังน้ำเขียวไปออกขายสู่ท้องตลาดแล้วนะ เนี่ยสวนทุเรียนเห็นปะ
อีกจัก2 ปีเนาะ
เนี่ยอีกไม่กี่ปีอ่ะ ก็จะมีทุเรียนวังน้ำเขียว
ว้าดขายหมดไร่นี่ก็ มหาศาลเลยเหลือเงินเนี่ย
นะลายอยู่นี่นั่น
หลายแล้ว
นี่ โอ้สาวปลูกทุเรียนที่นี่ ป้าโอ้ยระวังเลยจะปีนด้วยนั่น
สาวพม่า สาวพม่า
เออ ปีนโอ้ตาย ไม่กล้าปีนทว่านั้น
ไป
นะครับพาพี่น้องชมบรรยากาศไปนำกันเนาะ
ชมบรรยากาศ บางคนก็เฮ็ดงานบ่ได้มีเวลาเที่ยวเนาะ ก็เบิ่งคลิปสาวร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีเวลาเที่ยวบ่มีโอกาสได้มาก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเนาะ
ไปเที่ยวไสหลาย ทางนี้ทางลัดไปกรุงเทพได้แล้วเนี่ย
ไปในเมิดละกรุงเทพแต่เรายังไม่เข้ากรุงเทพนะพี่น้องเราจะ อยู่อีกสัก2-3 วันนะมั้ง
อะเดออะโดย ว่าสิซักเสื้อผ้าตากไว้ก็บ่ได้ซักเลย
เราจะอยู่อีก2-3 วัน เป็นไงพอไหม
เอา
ถามว่าสาวร้อยเอ็ดพอไหม
เอ้ยขันบ่าวสวรรค์กล้าพาอยู่เอ้า
ดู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  ดู เห็นไหมเกวียนเกวียนเกวียน
รีสอร์ท <laughs> เออหาเบิ่งยากเด้นี่
เกวียนเออ เห็นไหมเกวียนเห็นไหมเกวียน
อืม
บ้านข่อยเอิ้นเกวียนเกียน แต่บ้านข่อยจะเอิ้นเกียน จะเอิ้นแบบสั้นๆนะเกียนอ่ะ
อืม
นี่เกียนนี่เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่
อืม
คนสมัยนี้บ่เห็นดอก
บ่รู้จักดอกเด็กน้อยสมัยนี้
สมัยข่อยนะท่านได้เห็นเด้อจ้ะ เกียนนี่
อันนี้มันเป็นรีสอร์ทเนาะ เข้ามาบ่ต้องห่วงว่าบ่มีหม้องพักพี่น้องรีสอร์ทหลายคัก ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว บ่อ๋อร้านขายของชำ
มีไผเคยขี่เกวียนบ่
ร้านขายของชำ
เจ้าเคยขี่บ่
ข่อยน่ะบ่ทันได้ขี่เพราะว่าข่อยใหญ่แล้วมันร้างแล้วแหมแต่เจ้าก็บ่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ เขาเคยเลยเคยแม้กระทั่งขับเกวียน
อือฮึ
ฝึก งัวน้อยคู่หนึ่งเนาะใส่
กินข้าวก่อนบ่
ฮะ
กินข้าวก่อนไหม
หิวข้าวบ่ ใส่หลักร้านเขา
นี่ไงร้านตามสั่ง
นี่บ่
อืม
ตามสั่งบ่
อืม
ข้าวนี่เลยเห็นบ่
เอ้ยข้าวโลดกินโลด
นะ รับประทานข้าวกันนะพี่น้องนะพูดนะ อันนั้น ก็จะเป็นแบบที่พักเหมือนกันนะนุ่น
อืม
เปิดไปแล้วนะ
เปิดแล้วแล้วเจ้าว่าเปิดแล้วใช่ไหมป้ายมัน
เปิดแล้วป้ายนี่ติดทั้งคืนนี่ล่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวขอไปเติมพลังกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไป รับประทานข้าว นะพี่น้องมา เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกินให้ท้องอิ่มก่อนเนาะค่อยไปต่อ ค่อยไปหาถ่ายต่อในสวนสตรอเบอรี่เนาะพี่น้องนะ อันนี้คือบรรยากาศที่เราจะมากินนะครับเนี่ยร้านตามสั่ง ร้านใหญ่นะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นมุมโน้นภูเขาโอ้โหสวยครับ แค่ตรงนี้ก็สวยแล้วล่ะกินขาด ปะโถ ผมรู้สึกว่าชอบบรรยากาศนะครับเพราะว่ามันมีแต่ภูเขากลางภูเขาแบบ อันนี้เนาะ ไป กินข้าวกันพี่น้อง ร้านอาหาร หมาทัก
เอาเลยกะเพราหมูกรอบเหรอ
ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นร้านตามสั่งนะครับ คนยังไม่มี เพราะว่าเรามาเช้ามาก สั่งหรือยัง ฮะ เอ้า ทำไมไม่สั่ง
บอกว่านั่งก่อน แม่ค้าว่าให้นั่งก่อน ฟังเขา แม่ค้าบอกว่าให้นั่งก่อน ก็เลยมานั่งก่อน
แสดงว่ายังบ่ทันพร้อม
เออ ไม่ได้พอดีกัน เดี๋ยวเรามารับออเดอร์
มา
เอากะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวไหมเธอ
ไข่ดาวด้วย
กะเพราหมู เอา ของหนูเอาเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวเหมือนกัน
ค่ะ ไข่ดาวผมไม่ต้องสุกนะ
ไม่สุกค่ะ
อ๋อ ที่นี่วังน้ำเขียวเลยครับ ดูว่า นี่ร้านนี้ชื่อร้านอะไรไม่รู้
ไม่รู้อะ ไม่มีชื่อ
แล้วเข้าซอย ซอยไหนก็ไม่รู้นะ ก่อน
หน้าวัด
ซอยเข้าตรงหน้าวัด ตรงหน้าวัดท่าซุง ท่าซุงสาขาที่ 9 เนาะพี่น้อง ถ้าเข้าจากถนนใหญ่มาจะอยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือติดกับที่ขายต้นไม้ ต้นอะไรนะ เนี่ย ต้นอะไรนะเนี่ย ที่แม่บอกต้นอะไรวะ
ต้นหางกระรอก
ต้นหางกระรอก
แต่ไม่รู้ว่าที่เขาเรียกกันน่ะคือต้นอะไร แต่ที่
แล้วที่เราเข้าใจแล้วกัน
เข้าใจอ่ะ เออ คือต้นหางกระรอก
ที่เราเรียกอะ นั่นนะ พี่น้อง เดี๋ยวรอข้าวก่อน ได้สั่งกับข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวรอข้าว ตอนนี้เราสั่งข้าวเรียบร้อย รอข้าว
ไม่ สั่งจะเปิด แบบไม่ต้อง เอาช้อนข้างหลัง
ครับ ปิดป่ะ ไม่เห็นเลย กินก๋วยเตี๋ยวว่ะ น้ำปลาแล้ว ไม่ต้อง มากินข้าว ชมบรรยากาศ วิวงาม
ไม่ใช่
ไม่ต้องมอง มีแต่น้ำส้มก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะ อร่อยนะ อร่อยพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกว่าชื่อร้านอะไร เดี๋ยวต้องถามป้าก่อน
ไม่ต้องหรอก มาเลย เอา
ก่อนถึงวัดนะ ก่อนถึงวัดจะอยู่ซ้ายมือ
เนี่ย วิวเป็นอย่างนี้
อร่อย น่าจะเพิ่งเปิดใหม่ ถ้าแบบน้องต่างๆก็มีน้ำซุปให้ บางร้านไม่มีให้นะ
เราน่าจะ
อยากกินไข่ แต่โจ้สั่งเขาว่าเอามากิน
ทำไม ไม่ถึงอย่างนั้นล่ะ
ก็จะสั่ง ขอโทษนะ
มันก็ทำบ้านนะ ทำบ้านสวยมากเลยข้างหลังนั้น บ้านหลังนั้น เหมือนเขาเจ้าสร้างบ้านไว้แค่นี้นะ เป็นที่พักผ่อนจริงๆ นะ ดูดิ โอ้ย คนมีเงินมาหาสร้างไว้ซื่อๆ ว่าบ่